โมเสสเอาดีๆนะเว้ย
ท่ามันต้องมาด้วยโมเสสใช่เปล่า
โอ้โห เอาธรรมดาดีกว่า
งั้นไม่ได้ ไม่งั้นไม่มา
โอ้ย ท่ายากท่ายาก โอ้เจอท่ายากแล้ว ไว้พรุ่งนี้พี่มาเล่นคีย์บอร์ดเดี๋ยวผมเล่นกีตาร์ให้
เล่นได้
เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งไปให้ ลงทุนไปให้เลย
ตามพี่ชาลีดีนะ
โอ้โห
ได้
เพลงอื่น ไปเพลงอื่น
โอเคเรามาเดินกัน ยืนเลยก็ได้ยืนเลยก็ได้